โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนทับขา ดากแน่นๆ โอ้โห พี่ตกใจ ซ้อมไปก่อน เสร็จ โน่ ยืนกินกล้วย บัวก็ทำหน้าที่ซ้อม เอ้ย เอาอีกแล้วนะ กำลงที่กูอีกแล้ว โน่วะ ยังยังโน่ยังยังกันโน่นะบัว อืม น่ารักดีนะ เป็นภาพที่น่ารักบัวกินกล้วยไหม บัวว่ากินกล้วยอยากกินตับตอนนี้ ตับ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  เย้ ไปแทงน้อง อืม บอก หญิงทำอะไรอะทำไมหญิงรู้ความจังเลย นี่ขอพิงหน่อยได้ไหม โอ้โนบอกนี้ไปเจ็บขา เจ็บขาบัวทับขา ทับขาก็ทับขา มันลงอหย่างบัวทับขา เนี่ยเบิ่งว่ะอีกคนหนึ่งก็นอนอีกคนหนึ่งก็เล่นนู่นน่ะพูดนะโอ้ยนะ พูดนะเบิ่ง เบิ่งหนูพี่เบิ่ง เอาเตะด่ากันนะ ด่ากันยังอีกทอดเตะเดี๋ยววะ นี่ นี่โอ้ย เต้นไปทั่วเลยโอ้ยเดี๋ยว บัวเอ้ยน้องนะลูก เออ โดูวะ ไอ้คนหนึ่งฝึกครับอีกคนหนึ่งก็ฝึกเหมือนกันเอ้ยโอ้ย นี่กูเป็นกระสอบทรายมาบัวฮะ เฮ้ยใครทำมึงบัวโน่ งัดเข้าไปกระบางขานะโน่ เอาเลยลูก เดี๋ยวทำไหมลูก บอกว่านะอย่ามันไม่รู้ เป็นตัวเป็นหมันนี้ โอ้โห ยังก็ยังนอนอยู่นะนี่นอนลงอยู่ ยังนอนลงอยู่บัวน่ะ ไม่ได้ไปไหนโอ้ยทับขาน้องนู่น ดูดูดูน้องดิ้นเช็คเช็คละเออดีบัวเอ้ยติดขาโอ้บักกะดี เป็นไปช่วยรีว่ะโน่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นนะ แทงเลยนี่ไอ้เออโอ้โน่ทับ โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนทับขา เออแต่ก็นอนเลยพี่น้องนอนเล่น เอาวันนี้ให้หนึ่งวัน วันนี้ให้หนึ่งวัน โดนจัดการเร็วโดนจัดการเลย นี่ให้หนึ่งวัน พรุ่งนี้ค่อยคิดท่าใหม่ครับ วันนี้คิดท่าไม่ออกนะแม่ อู้ ระเบิดลง จัดการเลยโน่จัดการเลย โน่จัดการเลยโน่ โอ้ยแต่มันขี้ดื้อ เอาบัวเหยียบตัวไว้แล้วพี่น้องเฮ้ยบัวอย่านะลูก โนอยากเล่นน้ำน้ำไม่มีด้วยแป๊บนึง ถอยถอยถอยลูกโนถอยถอย อืม อืมพี่บัวยัง แหม นอนต่อให้บัวนอนก่อนก่อน อืมเสื้ออย่างเดียวไปนอนกับบัวเนี่ย นอนอีกแล้วอ่ะ เอียงกับช่างแต่นอนเออนี่ นอนไปไหนลูกนอนลงอย่างเดียวไปโต๊ดบัวบานโต๊ดครับ เออกินกล้วยไปลูก นี่บัวดีดคงจะฝึกไม่ได้แล้ว เออไอ้อ้วนเออกูดิ้งกูดิ้งอยู่คนเดียว <laughs> เล่นอยู่คนเดียว เอ้า ทำไมกล้องไม่ไป นอนลง เออเออสู้ไปหมดเลยวะ โอ้ตีลังกาอยู่เดียวเดียว คุณน่ะคุณน่ะเบิ่ง ช่วยด้วยช่วยด้วยนะ ชักกระเดวชักกระเดวชักกระเดวอยู่ เออ เออหาวพี่น้องเออ โอ้ my god ก็นี่ครับน้องเขาอาบน้ำอาบช้างอะไรเสร็จครับเจ้า ลำพูนไปผูกไปอีกวันหนึ่งอะดูแล้ววันนี้ ถ่ายดีนะครับขับถ่ายดี เออเออ
ว่ากินหมานี่ เออกินดีเลย
ขี่เลยมัน ก็ยังแบบหายเลยอะ
กินต้นไม้กินหยังเด้
อืม อืมอืมป้านอนหัวไม่อย่างบอ อ่า อ่าไอ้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 บ้านตัวเองลูก เออป้านอนไม่อย่างอะ ไม่อย่างบอไม่อยากนอนเนาะ เออดูดูงอแงด้วย เออยืนกินกล้วยครับอื่นกินไปเลยลูก ใช้วัวก็เล่นทรายอันนี้ฝึกในคอกไม่เป็นไรนะครับ ฝึกข้างนอกนี่ไม่ปล่อยอย่างนี้นะแม่แม่เดี๋ยววิ่งอีก ห้าวๆมานี่วิ่งดีนะช้างนี่ เฮ้ยเฮ้ยเห็นดากเลย ดากงามงาม ดากแน่นแน่น โอ้โห ปีตกใจ ซ้อมไปก่อน เสร็จ โน่ ยืนกินกล้วย บัวก็ทำหน้าที่ซ้อม เอ้ยเอาอีกแล้วนะ กำลงที่กูอีกแล้วโน่วะ ยังยังกับโน่ยังยังกับโน่นะบัว เอาเมีย โน่ว่าโน่หนีแล้วปิดว่าปิดดีก่อน ปิดว่าอยู่กับบัวแล้ว
โอ้ย
เอา
คือขนมเนี่ย
เออคือข้างนอกนะเออ คึกคึกแล้วเนาะ ปิดว่าคึกแล้ว กำไปกูอีกแล้วนะ คึกคึกกับว่าลงที่เฮานี่ละ
โอ้ย
ไปหัว บัวบัวคึกคึกแล้ว เออ ไปอาบน้ำลูกไป ไปไปไป คึกคึกคึกแล้วคึกแล้ว คึกมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เกือบแปดแสนพี่น้อง แปดแสน เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นหกขวบ